สวัสดีครับมื้อนี้เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเนาะมาถามแม่ครูมื้อนี้เป็นจั่งใดนะครับเนาะโชคหมานนำกันบ่มื้อนี้ก็มีเพิ่นเอาแหวนมาให้นะครับ ผมไปฟังจากช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ เด้อไปฟังกันครับผม
แต่นี่จักทุ่มแล้วเด้อ
มันจะกินข้าวอยู่
ครับประมาณ
สองทุ่มค่ะ
สองทุ่มครึ่งครับ
ตั้ง
แต่แม่ครูก็บ่รู้มาก่อนว่าสิได้ใส่แหวนหลาย
ครับ
ปูปูตาเราอ่อนเราเว้าอีหยังก็วัน
สิล้างแหวนใส่หนู
ค่ะ
เออหลังแหวนใส่วัน
เราจะรีบสัญญาเด้อ
เออ เอออย่าลืมสัญญาเด้ออย่าเอาหลังแหวนใส่เด้อ
จ้า
อันสิเฮ็ดสิใส่คักก็บักบักเสียเอกนี่ละ
จ้า
แล้วเสียจวนสิใส่
ว่าแหวน
ครับ
แข้งกัน
กับเสียจวนสิใส่แค่กับเสียจวนเดี๋ยวพอเสียวหลังแหวนใส่ซะแต่ว่ามามื้อนี้แกะกล่องออกนะคะ
ค่ะ
ของ
ค่ะ
ครับ
ของคุณหยังก็
เลยมารับทิมพร้อมเนี่ย
เบิ่งดูวัน
อ่า
ของคุณนภาลัยเสวิสิตนะค่ะ
บ่นี่เพิ่น มี อ่ามีเจ้าของดีเนาะ
โอ
ค่ะ
้
ค่ะเพิ่นฝาก
เพิ่นส่งมาให้
ทั้งเหรียญทั้งหยัง
มา วันนี้แม่ครูก็เลยมาใส่ลองเบิ่งอ้าวมันบ่แม่นคือความปู่เว้าติบาดเนี้ย
เพิ่น
อันก็เป็นซื้อบ้านเนาะค่ะว่ากับบรูเนาะเพิ่นส่งมามันก็
มันของเพิ่น
ครับ
บ่ได้
วิไลวันกองสุขเพิ่น
อ่า ว่า
โอ
ส่งมาสู่
ก็เลยบ่ทันได้แกะบัดนี้
้
ค่ะ
อย่างงามเลยเนาะครับแหวน
ค่ะ
เนี่ยค่ะเพิ่นก็ว่า
ที่เพิ่นส่งมาให้แม่ครู่ครับ
เนี่ยค่ะรายชื่อเพิ่นก็เขียนว่าถวายปู่ตา
ค่ะ
ครับถวายปู่ตาครับ
แต่แม่ครูก็บ่รู้มาก่อนเพราะว่าเขาเพิ่งจะมาส่งวาง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ำๆนี่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนปู่ไปลงนี่ส่งประมาณ5โมงเช้าโอ้5
มันได้แกะ มันได้แกะเออ
เอา
โมงแลง
หาโมงแรงค่ะ
กินข้าว
5โมงแลงตอนที่หวยออกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันตอนว่าไปซื้อกับเขาวมาเฮ็ดให้ปู่พอดี
บัดค่ะ
เออนั่นล่ะ
ว่าแต่ว่างเอาหินล่ะ
แต่ว่าปู่เราไปทวงเรื่องแหวนอย่าให้พ่อได้ใส่แข้งเด้อบักเสียเอกกับเสียจวนว่าซั่น
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพ่อเอาหลังแหวนใส่เด้นี่ฮู้จักบ่หานิ้วนี่
ค่ะ
หลังแหวนบัดนี้ <laughs> บัดนี้แม่ครูก็เลยแปลกใจอ้าวปู่คือฮู้จักบัดนี้เพิ่นก็ส่งของของมาให้เนาะค่ะเนาะก็ขอ
เออครับ
ครับ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆรายชื่อเพิ่นชื่อว่าจั่งใดก็วัน
เพิ่นก็รู้ว่าขาดอยู่สามนิ้ว
อือฮึ
ไม่ใส่เสื้อ
บ่
ก็เบิ่นเพิ่นเพิ่นเบิ่งมือปู่ซุมื้อนะครับเนาะเพิ่นก็สังเกตครับเพิ่นก็สังเกตมือปู่
เออแต่ผมผมบ่รู้จักใส่มือ
ครับ
บ่ก็คือ
ก็ฮู้จักใส่มือพร้อมนี่แบบสูสีเลย
บ่ก็คืองามโพดนะเพิ่นก็คง
ครับงามครับงาม ครับ
บ่เพิ่นก็เอามาให้เนาะค่ะแม่ครูก็บ่รู้จักว่าเพิ่นสิส่ง
ค่ะ
ครับเพิ่นก็ส่งของดีหลายอย่างเนาะครับเนาะนั่น
เนี่ยบัดนี้แม่ครูก็เลยใส่ลองเบิ่ง
ครับ
แม่ครูก็ได้ใส่ตลอดตัว
สามสีจ้ะ
ปู่
บัดนี้
เลาว่ามันสิหยะมันสิกำเขาได้ติว่าว่าว่าเสี่ยจวนแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
เลาแซวหว่างแลงอะนะเลาเว้า
เสียเสี่ยเอกอายเลยเด้ครับ เสี่ยเอกลบเลยมื้อนี้
บัดนี้ปู่ก็เลยว่า
ของกูเพียงใหญ่กว่า
ค่ะ
บัดนี้ปู่ก็เลยว่า เดี๋ยวพ่ออย่าให้พ่อเฮ็ดเด้อพ่อเฮ็ดพ่อหลังแหวนเด้อห้านิ้วอย่าลืมหลังแหวนห้านิ้ว
ค่ะ ค่ะ
ว่าแต่เลาบอกเลข 15เนาะ
ค่ะแตงแตงโมกับใบเจวันกับเลี้ยวเบิ่งหน้ากันว่าเป็นปู่บอกเลขเนาะค่ะเนาะ
แต่ก็บ่แน่เด้อล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หาแล้วกำ
แต่ว่า
หาหาสามเด้
เนาะ
อืม
อบัดนี้
แต่แม่ครูก็บ่รู้ว่าอันนิ้วโป้งนี่งามงามอยู่พอดีเลยนิ้วโป้งอันเนี้ย
นี่ล่ะเราเฮ็ดอันนี้ล่ะแล้วพ่อสิใส่นิ้วโป้งนี่ล่ะนั่น
ทับทิมแดง
อืมโอ้จั่งแม่นเพิ่นเฮ็ด
ทับทิมแดงทับทิมเงิน
น้ำเงิน สีเขียวสีแดง
แต่ว่าแปลกที่กล้องนี่ก็มาไว้แตะเว้นพุ่นละยิ้มละรวยก็ย่านแต่อันนั้นคนจิบไปยังบ่เห็นหมองกันนะก็เก็บมาไว้กับตาให้ผู้เดียวครับ
อันนี้ก็บ่แม่นของแม่ครูดอกค่ะ อันนี้ก็ก็แหวนวงนี้ก็คือเพิ่นเพิ่นถวายเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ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 
ค่ะ
เพิ่นถวายมาก็คือบ่แม่นแม่ครูใส่โอเวอร์ค่ะ
ถวายปู ครับ
เพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เอฟซีเพิ่น
เพราะว่า FC เพิ่นนี่ล่ะเพิ่นเห็นเพิ่นก็ดีใจเนาะเพิ่นแบบว่าเพิ่นอยากถวายปู่ตาเพราะ
ครับ
ค่ะ
แม่ครูก็เป็นสื่อแล้วก็เป็นสายบุญให้ FC
ครับ
กับปู่ตาปู่ชีพขาวคือสื่อสารกันได้คือแม่ครูเป็นกลางเนาะค่ะเป็นสายบุญ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็ตามปู่เนาะค่ะบัดนี้เพิ่นเอามาเฮ็ดจั่งซี้
บ่ได้โอเวอร์อีก
เออก็บ่แม่นว่าแม่ครูตั้งชื่อมาใส่
ตอนนี้
จ้า
ตอนนี้เรียนนิ้วเล็กน้อย
ครับ
เออ
อยู่
อันนี้ปู่เลาเล่นนิ้วเรื่อยนะเราเราอย่าว่าเด้อแหวนเหี่ยปู่เอ้ยบ่รับผิดชอบเด้ออันอันเล่นแรง
แม่น ค่ะ
แต่ว่ารู้สึกว่างามสวยงาม
งาม
เอองาม
แล้วก็
ครับงามงามเลยครับงาม
งามงามงาม
ถูกใจแม่ครูสงสัยปู่สิถูกใจเด้อ
งามครับ
มี
ค่ะ
ครับครับ
ทั้งเพชรมีทั้งทองมีทั้ง
ปู่เพิ่นมาถวาย นี่ล่ะค่ะพร้อม
หยกทับทิม
พร้อมของดีเพิ่นนั่นล่ะค่ะ อันใดอันเฮ็ดสมควรแม่ครูก็สิเอาลงองค์
ครับ
องค์ปู่สังกัจจายน์เนาะค่ะปู่สังกัจจายน์
อันนี้เพิ่นสิเอาไว้ไปใส่กลางใจเพิ่นติแม่ครู
คือพระนี่บ่พัน
ค่ะนี่ล่ะใส่กลางใจเพิ่น
พันได้พันได้ใส่
ครับ
อันแหวนนี่ก็เห็นเพิ่นเขียนว่าถวายปู่ตาก็คือสิแม่นเนาะ
ซองแว่นเบิ่ง
ครับผมครับผม
ค่ะเนาะ
ค่ะ
พระเพิ่น
นี่ล่ะค่ะเพิ่นเขียนว่าถวายปู่
พระเพิ่นว่าพระดีมากอยู่แต่
ครับ
ตา
พันได้เบิ่งว่ามันพระอิหยังเดียว่า
ครับ
อืมนี่ล่ะเพิ่นก็ถวายมานี่ล่ะก็สวยงามค่ะแหวนสวยงามอีหลี
อ่าฮะเอาต้องให้เซียนพระมาเบิ่งให้ว่า
ครับ
บ่แม่นธรรม
พระอิหยังเดียติ
บ่แม่นธรรมดาบ่อิหยังก็ตามคือ
งามงามครับงาม
คือมันเป็นของดีหมดที่เพิ่น
ครับ
ค่ะเพิ่นก็มอบให้ด้วยจิตด้วยใจเนาะค่ะเนาะค่ะ
มอบมาให้เนาะค่ะ เอออิหยังก็ถือว่ามันอยู่ที่ใจ
ครับ
มันอยู่ที่จิตที่ใจ คือแม่ครูนี่ก็บ่แม่นว่าแม่ครูเป็นหยังคือโอเวอร์คือใส่หลายวง
ค่ะ
เป็นของ FC เพิ่นครับ
ผู้ลางคนสิบ่เข้าใจเนาะค่ะของ FC แม้แต่
ค่ะ
ครับ
วงนี้ก็ของ FC เด้อค่ะเพิ่น
ครับเป็นของ FC ครับ
เพิ่นเดินทางมาเองค่ะเพิ่นมาถวาย
ค่ะ
เพิ่นมากับลูกเพิ่นเพิ่นว่าใส่ได้เทื่อหนึ่งละแม่ มันอาจสิบ่แม่นของเจ้าของก็เลย เอามาให้เจ้าของเพิ่นก็เลยมากราบมาไหว้ปู่
ด้วยจิตด้วย
ครับ
แหวนเพชร
ใจด้วยบุญบารมีปู่เนาะค่ะเนาะค่ะด้วยบุญ
ค่ะเพิ่นก็มีโชคมีหมานนำปู่น่ะค่ะเพิ่น
ครับ
บารมีปู่เพิ่นโชคเพิ่นหมานค่ะ
ก็มีโชคมีหมานแต่ว่าบ่แปลกหยังแปลกมื้อนี้ปู่เลาคือท้วงถูกแท้วัน
ค่ะ
เนาะ
แม่นบ่วัน
ก็ว่าอยู่เรา
บ่
ปกติเราสิมาโชว์แบบนี้
ค่ะ
บ่เราจั่งใดเราจั่งเว้าเรื่องแหวนมาเห็นบ่
แม่น
ครับแม่น
ถ้าผู้ใดเบิ่งอั่นคลิป
มื้อนี้
คลิปว่าหั้นแม่นบ่อันนี้แม่ครูเพิ่งเปิด
ครับ
ค่ะ
บ่ได้บ่ได้ให้เบิ่งตอนเปิดเนาะ
ท่านหัวใจว่ามีแหวนมาติ
ครับ
บ่รู้จักว่ามีแหวนเป็นหยังว่าซั้นเพิ่น
นี่ค่ะมันหัวจะมาเปิดจริง
แล้วแล้ว
เออนี่เออ
ค่ะ
มันก็น่ามันก็น่าแปลกเนาะพอดี
ถวาย ถวายปู่ตาซะเพราะเราบอกเลขคนถูกยังว่าแม่ครูก็บ่แปลกใจดอก
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ FC
ค่ะ
อย่าลืมซื้อ15ถิ่มไว้
โอ้ครับ
กับ 79 เพราะว่าปู่ปู่เลาเว้าแม่นบ่วัน
ครับอันนี้ปู ปูเพิ่นปล่อยตัวงวดแล้วนะครับเนาะ
เลาว่ากฐินมีจักกองมีสองกอง
อ๋อค่ะ
โอ้
สิจัดวันที่เจ็ดกับวันที่เก้าวันที่เก้าพ่อจัดให้เพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าวัดปู่เททองคือวันที่เก้า
ค่ะ เอ้ยวันที่เจ็ดค่ะ
แม่นโอ้โอ้วันที่เจ็ดเนาะปู่เท
ค่ะ
ครับ
ทองวัด
วันที่เจ็ดค่ะ
วัดอัน
โน่น
โน่น
โน่นจำปา
จำปาวันที่
จำปาวัน
วันที่
เก้า
ที่เก้าค่ะ
เก้าแล้วว่า วันที่เจ็ดกับวันที่เก้า
ค่ะ
อ้าวแม่คิดว่าต้องหวดบ่ค่ะแม่ครู่เจ็ดเก่าได้หมดนี่
เจ็ดกับเก้า
ค่ะ
วันที่เจ็ดกับวันที่เก้าแล้ววันนี้เราก็ยังเว้าว่า
มองนี่เด้อครับมองเคยแม่นๆครับมองนี่เด้อครับนี่ครับ
เออสิบหามือพ่อกันเที่ยนึงสิบหามือพ่อกันเที่ยนึงปู่ว่า
นี่ครับมองเคยแม่นๆ
แม่ครู่กินน้ำเนาะค่ะ
บะ เมื่อเมื่อนั้นแม่ครัวพอดีกินข้าวนั่งคุยกันจังซี่ล่ะค่ะ
เออ ครับ
พอดีมื้อนี้บ่มีนะคะบ่ทันมี
ค่ะ
ครับได้มี
มื้อนี้ยังบ่มีเนาะค่ะเนาะค่ะ
บัดนี้แม่ครูเออมื้อมื้อนั้นแม่ครูเห็น
คุยกันเรื่องเลขเนาะ
ห้ากับเจ็ด
ค่ะ
แต่ว่า FC เห็นห้าเก้า
ครับ ครับผม
เจ็ดห้าเก้าเจ็ดเก้าห้าแม่นบ่วัน
ค่ะแม่นค่ะ
เห็นบ่คือกันแต่แม่ครูเห็นเจ็ดกับห้าแต่ว่าเลขห้าเห็นชัดแต่ว่าเลขเจ็ดนี่เบิ่งยังนึง
มอง
อย่างเจ๊เดี๋ยวม่วงเห็นแล้วบ่ค่ะ
เป็นเก้าเจ็ดเบิ่งนึงเป็นเจ็ดห้า
เมื่อเมื่อนั้นแม่ครัวกตีให้ยิ้มละรวยว่าเจ็ดเก้าหาเด้ครับเสีย
เตียงกันเป็นเลขเด้อนี่
ค่ะ
ครับ
ปูแล้วมาเขียนใจไว้
บ่
ค่ะบ่มีค่ะ
เงิน
แต่มื้อนี้บ่มีเลยค่ะ
หลังจากหวยออกแล้ว
บ่มีครับบ่มี
บ่มีเลย
บ่มีเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับบ่มี
ค่ะนี่บ่มีน
นี่ล่ะค่ะ ที่หมอี่งเคยเห็นเนาะค่ะเนาะค่ะ
ล่ะที่แม่ เคยเห็นก็
ค่ะ
ครับ
บ่เห็นค่ะ
ค่ะเคยเห็นกับบ่เห็นเนาะค่ะเนาะค่ะ เป็นสถานที่
นี่ล่ะนี่ก็คือเพิ่นส่งมาแม่ครูก็เลยใส่ลอง
ค่ะ
อ่าหอปูนี่เนาะ
เบิ่งเลยพากันหัวขวนกันว่าปู่คือรู้จักแท้
ครับ
ค่ะ
ว่าแหวนเสียเอกเห็นบ่ที่มันเหี่ยมื้อนี้
เออ
เอ้าเก้าหาค่ะที่
โอ้ยแม่น
เก้า
ว่าอันปรับลงเตียง
ของเสียเสียเอกกับแม่น
โอ
อะค่ะที่บอล้ปูปรับไปบ่
ครับ
ก็
แม่นอีหลี
นะ
จังว่าหาแหวนใส่ก็บ่เห็นบัดนี้เลยหลุดลงพุ่น
เก้าห้า เก้าห้าอีหลี
โอ
นี่ค่ะนี่
ล่ะของเอกไป้วางอยู่
ย
แหวนอันเฮียตกอยู่
ตาย
นิ้วก้อยหาได้บ่เห็นเมื่อวาน
พื้น
เว้าเฮา
ค่ะ
อันปูยังมาอันเรียกบักเสียเอฟมันรักซื้อไว้แล้วเด้อซะเด้อเพิ่นว่า
เว้ากันอยู่เนาะ ครับ โอ้ยมันสิออกเราเลย
เก้าหาซะพ่อเราว่า
โอ้แต่ว่า
ไปสิโอ
สิ
แมนเพิ่น้ว่า
ยมัน
จังได้ไปซีดฮอดพุ่นแหล้ว
เด้
ค่ะ
ที่นางไปว่างอยู่
นี่ค่ะเก้า
เมื่อวานเนี่ย
เออ
หกห้า
เฮ็ดเฮียอีกแล้ว
เก้า
ครับ
เฮ็ดเฮียนั่งอยู่นี่บ่
หกห้าเต็มๆเลย
เก้าหกห้า
ทันย่างไปไสแหวนข่อยเฮียได้ยังไงอยู่มือว่าซั่น
อีหลาว่าได้อยู่มันเลยมาเบิ่ง
บัดนี้บ้านเลยย่างไปเห็นว่างเขารอเลยเฮียเมื่อวานนี่ก่อน
เอาขึ้นมานี่แหมเอาขึ้นมามันมันมีคือมีนิ้วก้อยมันสิเสียนะ
เมื่อวานนี่ก็เฮีย
นิ้วก้อยมันเสียแหม
โอ้เศร้าใจแล้วล่ะเสีย
ครับเออ บ่แม่น
บ่นิ้วก้อยมันเสีย
อืม
บัดนี้มันเอ้าเลยงง
ดีป่ะเนี่ยป๊าด
บัด
นิ้วก้อยมันเสียนี่
ในวงแหวนมัน
เอาถ่ายคลิปอยู่ติเดี๋ยวนี้
มันมันมันจะแกงเลย
ใน
เก้าห้าโอ้นะคะเนาะสงสัยปูแล้วสิยำบ่แต่มัน
ครับ
ค่ะ
โยนในเบิ่งแล้วก็ว่า
เอ้าบ้านเฮียอีหลีบ้านบ่เห็นเลย
โยนแหวนให้เบิ่งปานใดก็
นี่
ครับ
คือเก่าเนาะ
ถอดแหวนออก
แม่นค่ะ
ค่ะ
ถอดแหวนออกคือว่ามันสิออกเลยเสียเอก
ค่ะ
เนี่ยว่า
ครับ
เป็นหยังคือตั้งแต่สายยาบ่เนาะ
นิ้วก้อยเสีย
ครับ
สายา
พอแต่แหวนขี่อยู่บ่เศร้าบัดนี้
ค่ะ
บ่
นิ้วก้อยอยู่นั่นน่ะ
ปู่เราก็อยากโปรดภายลูกหลานอยู่ครับ
ไปแล้ว ว่านนี่
แต่ว่าเราก็โอ้ยคือว่าถือว่าเราบอกให้เฮาจังๆแล้วครับก็แล้วแต่บุญวาสนาผู้ใดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ มันก็ทาไปทาไปคือเพิ่นว่านั่นแหละครับ
ค่ะสร้างบุญไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับสร้างบุญไปเรื่อยๆครับ
เนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ
โอ้งาม
บ่อันนี้ก็
หุ่น
งาม
แม่ครูก็สิถอดอยู่ดอกยามกินข้าวแต่ว่าหมายความว่าใส่ให้
ครับ
FC เบิ่งซื่อๆค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับโอ้งามงามครับครับ
บ่แม่นว่าโอเวอร์อิหยังค่ะ เพราะว่า
บ่ FC มันฝากมา
อันนี้คือ FC เพิ่นก็อยากเห็นเนาะค่ะเพิ่นที่เพิ่น
ครับผม
ว่าเพิ่นก็เพิ่งฝากมา
ฝากมา
โอ้คือ
ค่ะ
ค่ะ
งามเหมือนว่าเออ
แม่นอันอันสามอันของเพิ่น
สีแดง
ผู้เพิ่นฝากมาให้แม่
ฝากมาสาม
เออ
ครู่ให้ให้ปู่นี่เพิ่นเห็นเพิ่นก็
ยกเขียวยก
ปู
สิดีใจ
น้ำเงิน
สิบ่เฮ็ดมือสิบ่เนาะ
เนาะครับเนาะภูมิใจ
ยกแดง
นี้
บัดนี้ปู่สิเสียดแรงบ่ได้เดะมันสิหลุดเด้อว่าเด้อ
ค่ะ
ครับ
คันหลุดก็ต้องเขียนลายลายไว้เด้
ทับทิม
บัดนี้ปู่ก็ยกมือบ่ได้เด้อยกมือสิก็สิหาเด้
เป็น งามคัก
ทับทิมแดงทับทิมเขียวทับทิมน้ำเงิน
เนี่ยพอดีคัก
ครับ
ปู่ปู่ห้ามดิ้นแรงเด้อหั้นดอกดิ้นแรงบ่ได้
นี่มันเลย เนี่ย
ค่ะ
เขียวเขียวน้ำเงินแดง
ปู่ว่างวดนี้ไม่หาเด้อ
ครับ
ทับทิม
บ่เลาก็จักอุปโลกน์เว้าจั่งใดเนาะเว้าเรื่องแหวนมื้อนี้
ครับ
เลาเว้าว่า อั่นบักเสี่ยเอกกับบักเสี่ยจวนมันกินข้าวได้จั่งใดว่าซั้นมัน
ค่ะ
ใส่
มาใส่แหวนทุกนิ้วแท้อย่าให้พ่อมีเด้อพ่อมีพ่อสิเอาหลังแหวนใส่เด้ว่าซั้นไปไอ้วัน
ถอด
ครับครับผู้ใดเบิ่งคลิปมื้อแลงต่อต่อคลิปบางแรง
อั่นเว้ากับพ่อไว้จั่งใดก็ได้
เวียนเสียมือวะ
ก็ก็สิ เออก็สิพอดีกับคลิปนี้พอดีเลยครับ
บ่นี่คือความหมาย
อัน
ครับ
ว่าปู่เป็นหยังคือทวงถูกแท้
นี้คือ ปู่ว่าอย่าลืมเด้อสัญญาพ่อไว้ ไม่นั้นหลังแหวนนะแล้วก็ว่าเว้าถึง
ครับ
เออว่าให้วัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปมาชมคลิปพิเศษครับผม
ค่ะว่าให้เสียเอก
ปู่น่ะสิใส่พ่อสิใส่นี่พ่อสิใส่นิ้วนี้
ครับ
อืม
แล้วก็นิ้วนี้พร้อมว่าซั่น
อืม
แล้วจั่งใดจั่งว่า
สิใส่ให้ครบซุนิ้วว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ แล้วก็เบิ่งซะก่อนก็ได้ค่ะ
ก็ก็บ่ ค่ะ
เบิ่งคลิป
ว่าจะดูว่าผู้ใด
นี่เลย
คลิป
ส่งอิหยังมา
กล้อง
ก่อนหน้า
ให้เนาะ
มันจะเออ
นี้
ค่ะคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ
เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้แม่ครูเพิ่งจะมาเปิดสองทุ่ม
มันจะเปิดดิ มันจะเปิดมันจะเปิดว่าไม่หัน
ครับ
บัดนี้แหวนมาได้จั่งใดน่ะเพิ่นมามาตั้งว่าไกล
สิ
ค่ะ
แม่นบ่วัน
ว่ากันว่ามันลิปสติกอิหยังมัน
ค่ะ
ว่าแม่นลิปสติกกำลังเปิดเบิ่งว่ามันอิหยัง
ส่งมา
ฮอดีแท้
น่ะ
ค่ะหลังหลังหลังคลิปนี้ก็มีช็อตเด็ดอยู่เด้อค่ะเด้อปูก็ให้ตองงวดเนาะค่ะ
ห่อเพิ่นห่อเป็นแหวน เออ
ต่องวดครับต่องวดคือให้ต่องวดนะครับ
เนาะค่ะตองวดค่ะ
นั่นล่ะค่ะพิจารณาเบิ่งเนาะ
เด้อเฝ้าไปดึง
แหวนแหวนสามวงนะคะ
ครับแหวนเอาแหวนสามวงดิครับ เอาเกวันก็ปล่อยต่องวดแล้วครับ
สามศูนย์ค่ะ
เอวันผู้ผู้
สามศูนย์ค่ะแหวนสามวง
นี่นี่นี่เด้อครับเด้อสิบหาเด้อครับเด้อที่
แม่ครู่มีเลขอยู่แหวน
ผู้ตี
ปู
บ่ค่ะ
ผู้ตีเลขเก่งนี่เจวันเจตีเลข
เฮาปล่อยต่องวดนะครับเด้อ
อันนี้บ่ทันพิจารณาเด้อค่ะเพราะ
เก่ง ตีเลขแม่น
ครับ
ว่าเห็นก็เลยเอ้าปู่คือเลาคือท้วงถูกแท้ก็เลยว่าก็เลยว่าแหวนเพิ่นเอามาเนาะก็บ่ทันได้เบิ่ง
ดูจัก
หมายเลขรหัสอิหยังเนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ได้
เอาเราจะใส่ครบหานิ้วเราสิกำเขาแล้วค่ะกำกับศูนย์
เออ บ่ปู่เลาก็
อาจจะนำคนมาได้หาศูนย์นี่
เลาก็คือเว้าหั้นนะเลาคือเว้าถูกจั่งซี้นะเราก็
อ่าสาม
ค่ะนี่กันเนาะค่ะเนาะค่ะนี่เป็นตอนแรกเด้อค่ะเด้อค่ะ
พิจาร อืม
ผู้ให้ต่องวดค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็เป้าไปหยิบไปจับไว้ผู้ละใบสองใบเนาะค่ะเนาะค่ะ
อืม นี่ล่ะเพิ่นก็เว้าเราก็เบิ่งเบิ่งตามคลิปนั่นล่ะค่ะ
ค่ะก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับนี่ก็เป็นแค่แนวทางนะครับ
เดี๋ยวสิไปฟัน
เด้อ
ค่ะ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ
ทางช่องก็เป็นแค่แนวทางครับ อันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดตั้งใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดี
คลิปนี้ได้สองคน